สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสื่อรูบิกกระดาษนะคะ เป็นสื่อที่เหมาะสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมปลายค่ะ แล้วก็นักเรียนมัธยมนะคะ ซึ่งจะเป็นสื่อที่ต้องมีเทคนิคในการเล่นนิดนึงค่ะ แล้วข้อดีของสื่อนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้กับหลากหลายวิชา โดยการเปลี่ยนเนื้อหาในแบบรูบิกนี้เองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้จะขอยกตัวอย่างวิชาภาษาไทยนะคะคำสมาสค่ะกับคำประสมนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ถ้าเรากำหนดให้นักเรียนประกอบคำสมาสนะคะ เราก็จะต้องเก็บคำประสมเข้าไปค่ะ โดยการดูนะคะ เราจะหมุนคำผสมเข้าไปอยู่ข้างในให้หมด โดยการหมุนคำสมาสออกมาเห็นไหมคะคำสมาสคำสมาสแล้วคำสมาสแล้วดูค่ะข้างในนี้คำผสมเห็นไหมคะ จะอยู่ข้างในด้านใน แล้วอันนี้เราต้องเอาไปอยู่ด้านในเช่นกันโดยการขยับนี่ค่ะรูบิกของเรานี่เข้าไป แล้วก็สอดคำว่ากาน้ำร้อนเข้าไปนะคะ แล้วคำว่ารถตู้เข้าไปค่ะ ดูนะคะ ทุกด้านเป็นคำสมาสหมดเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปลงมือกันเลยค่ะ แบบนะคะครูต่ายลงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะมีคำประสมกับคำสมาสแล้วก็มาตราตัวสะกดค่ะ ก็เราต้องมีสติกเกอร์ใส่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเคลือบงานเราให้คงทนค่ะ ถ้าเราเคลือบงานสื่อเราจะใช้ได้หลายปีค่ะ แต่ถ้าเราไม่เคลือบนั้น มันจะขาดง่ายเวลานักเรียนเล่นนะคะ ตอนแรกนะคะเราจะเคลือบชิ้นงานเราก่อนนะคะ เราจะเคลือบตั้งแต่ช่องนี้ค่ะ เราจะไม่เคลือบทับคำว่าทากาวเนี่ยนะคะ เราจะเว้นคำว่าทากาวไว้ค่ะ เราจะทับเคลือบประมาณนี้นะคะที่การเคลือบนะคะ เราจะเคลือบตั้งแต่ติดเส้นเลยนะคะจากนั้นใช้ ใช้ผ้า จากนั้นเราจะตัด ชิ้นงานนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับตามรอยนะคะ ทำพับทุก ทั้ง3ชิ้นเหมือนกันเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนการประกอบนะคะเราต้องประกอบ ชิ้นที่อยู่ตรงกลางก่อนค่ะเป็นชิ้นที่มีทั้งคำประสมกับคำสมาส อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ โดยการทากาว ตรง แถบที่เขียนว่าทากาวค่ะ จากนั้น จะเอาคำสมาสก่อนหรือคำผสมก่อนก็ได้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ ทากาวค่ะ จากนั้นเอาอีก คำหนึ่งใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะได้คำผสมอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วก็คำสมาสอยู่อีกด้านหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝาก ช่องเพื่อนครูกับการผลิตสื่อครูต่ายค่ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนดีๆแบบนี้อีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ